เราเข้า1,000,000%เราไม่ได้บอกนะครับมา
มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นะคนดูถึงกี่พันคนละ
1,600
1,600ไปถึง2,000 คนนะเพราะว่าที่แล้วทอฝันเขียนรูปก็ไม่ดูกันเลยนะพวกนี้ไม่ดีเลยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะเพชรกล้ามา
มาครับ
ประธานลูกปิงปองแม่นๆเลยนะคะ ให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจเลยนะ แบ่งกัน เนี่ยตรงๆเลยรวยแม่นๆเลยนะ ออกมาแม่นๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้านะ หนูเห็นหรือยัง ออกเลขอะไรลูก งวดวันที่ เท่าไหร่นะ16นะคะ นี่ด้วยตรงกลางด้วย นะ16มีนาออกเลขอะไรคะ ตรงๆแม่นๆ2ตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลย2ตัวล่างตรงๆเลยนะ2ตัวล่างเลยนะ ล่างหรือบนก็ได้แล้วแต่หนูจะเห็นพี่ไม่บังคับหนูนะ เอางวดที่แล้วทอฝันเข็มไม่เข้านะพี่ทอฝันเข็มไม่เข้า วันนี้ขอล้างตาให้ทุกคนนะกลับมามีชัยชนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะลูกนะ
เย้
นะคะ มา เห็นหรือยังเห็นแล้วก็ให้พี่หมุนแม่นๆด้วยนะเพชรกล้ามาจากมือพี่หมุนจากมือพี่หมุนนะ รวยรวยรวยนะออกเลขอะไรวันเสาร์ที่16มีนาคม2567หวยไทยรัฐบาลไทยนะออกเลขอะไรนะลูกนะเอาตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะหนึ่งตรงของลูกนี้นะลูกนะหมุนลูกแรกก่อนนะ หมุนหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคกันรวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกันให้มีแต่โชคดีถูกเลขหลายๆใบกับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลยโดนจิตโดนใจให้พี่หมุนในลูกอยู่เห็นในลูกอยู่ให้ทุกคนถูกหวยรวยยกแขกนั่นคือทำฝันรวยเป็นร้อยล้านให้พี่เดย์รวยเป็นพันล้านลูกเพชรรวยหมุนทุกคนสิบสิบล้านกันเลยนะลูกนะตรงตรงแม่นๆเลยนะหนูเห็นหรือยังออกเลขอะไรพี่ขอลูกหนึ่งนะลูกนะ ลูกแรกออกมาก่อนนะลูกนะ มาค่ะ นี่ นี่ อ่ะกดเอาไว้ก่อน แบบนึง ลูกแรกนะคะ
สวัสดี
เราจะหมุน 2ลูกนะ
2,100 ท่านนะครับ สวัสดี 2,100 ท่านนะครับ สวัสดี 2,100 ท่านนะครับ อันนี้เป็นเพจจริงนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ เพจจริงนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกนะครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ใครอยากเห็นลูกแรกนะครับขอหัวใจหน่อยครับ ขอหัวใจหน่อยครับ ลูกแรกนะครับตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยนะครับ
งวดนี้งวดที่113แล้วนะคะ
ครับ
วันเสาร์ที่16มีนาคม2567ลูกแรกเปิดเลยมาเลยค่ะ
ครับผมลูกแรกก็คือเลข เลข3ครับ
ลูกแรกได้3นะคะทุกคนได้3
ครับผม
3ก็หรือ8ก็ได้เนาะ3กับ8คล้ายๆกันนะคะ นะคะ ต่อมานะคะ ลูกที่2ออกเลขอะไรลูกเพชรก้าตรงๆแม่นๆเลยนะ ออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะ16 มีนา 2567ออกเลขอะไรลูก วันเสาร์ นะคะวันเสาร์ที่16 มีนา 2567วันที่เราไม่เขียนไม่เข้าเลยวันนี้ต้องให้คุณคนถูกนะเพชรก้านะให้คนดูถูกจังๆ2ตัวบนหรือ2ตัวล่างก็ได้หรือจะทั้งบนทั้งล่างก็ได้แล้วแต่หนูจะเมตตาลูกนะ ลูกที่จะมา ลูกที่2นะ ลูกอะไรลูกขอตรงๆแม่นๆนะโดนจิตใจพี่หมุนมีลูกที่หมุนเห็นลูกที่หมุนจะให้เลยนะลูกนะ มาค่ะเพชรก้าเลือกเลยค่ะ
เอาละครับ
ฉันว่าปรากฏการณ์เดิมกลับมาอีกแล้วฉันเห็นแล้ว
เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับลูกที่2มาแล้วนะครับ สวัสดี 3,400 ท่านนะครับ สวัสดี 3,400 ลูกที่2ก็คือเลข นี้ครับ มาแล้วครับ ฮะ มันจะเหมือนงวดก่อนหน้านู้นเลยเหรอ
ได้4
แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
เนี่ย ได้ 3 4
แคปหน้าจอไว้นะครับสวัสดีทั้ง 4,200 ท่านนะครับ 4,200 ท่านนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่า
รอจากพ่อก่อน
สิ่งที่เห็น อาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรืออาจจะใช่ก็ได้ถ้ามันใช่ก็กรี๊ดเลยนะครับถ้ามันใช่ก็กรี๊ดเลยคือผมอยากจะบอกว่า ก่อนที่เจ้าฝันจะหมุนเนี่ยผมมีเลขในใจอยู่แล้วเลขหนึ่งนะครับผมมีเลขในใจอยู่แล้วเลขหนึ่งซึ่งชอบเลขนี้มาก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 แต่ผมไม่บอกหรอกว่าเลขอะไรเดี๋ยวดูทอฝันตีความก่อนว่า จะตรงกับใจผมไหม นะ
นี่ปิงปองนะคะทุกคน3
ครับ
4อย่าเชื่อเลขปิงปองเพราะว่างวดปิงปองครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ตรงเป๊ะ
ครับ
นะคะอย่าเชื่อมากนะคะ
ครับ
เรามาดูที่ทอฝันวิเคราะห์นะคะว่า
ครับ
มีอะไรบ้างแล้วก็อาจจะเยอะเพราะว่ายังเป็นโค้งแรกเรายังไม่ได้ตัดให้นะคะโค้งสุดท้ายวันไหนโค้งสุดท้ายวันไหน
วันที่13
วันที่13คือโค้งสุดท้ายนะคะจะทำเลขให้น้อยลงเหลือประมาณ5ลำดับหรือ6ลำดับแต่โค้งแรกเลขยังเยอะอยู่นะคะ อ่ะ มาค่ะ
เอาละ เห็นแล้วล่ะครับ
ชอบไหม เห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมแถวบนอ่ะ
แถวบนเห็นด้วย3
ตัวกัน
ตัวกันเฉยๆอ่ะมาครับ ปึ๊บมาเลยครับนี่คือแนวทางนะครับที่ทอฝันวิเคราะห์
แคปไปนะคะ งวดนี้ทอฝันมั่นใจว่าเพราะงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้มั่นใจว่าจะเข้าแต่ไม่รู้เข้าตัวไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นมีเลขเด่นคือแถวบนค่ะมี6 4 9 4 3 8 5 6 5 9 3 0 8 0แต่ไม่ได้บอกชอบ80มากกว่าเนาะชอบ80มากกว่า
ชอบมากชอบมากชอบมาก
แล้วก็เลขรองคือเลขปิงปองนะคะ3 4 8 7 6 3 9 3และ07ค่ะ แล้วก็เลขกันก็คือ06และ09ค่ะ ขอให้รวยค่ะ แคปไปเลยค่ะ กลับมาตรงนี้ให้น้องเพชรกล้าถือไว้ด้วยแล้วล่ะนะคะแทนหน้าน้องด้วยไม่ใช่ ให้เห็นหน้าน้องด้วยมา นี่ค่ะ แคปไปเลยนะคะทุกคน แคปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้น้องพี่เดชมีอะไรพูดอีกไหมคะเดี๋ยวคลิปมันยาวละคลิปมันยาวไปละ
ได้ครับไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับก็
อยากได้เลขไหนขอให้รวยเลขนั้น
ย้ำนะครับนักเรียนทุกคนนะนักเรียนทุกคน ย้ำนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายวันที่13นะอย่าลืมตามนะ
เพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับเราให้โชคคนเป็นครั้งที่113แล้วงวดประจำวันที่16มีนาคม2567นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์เลขเด่นนะครับก็คือ6494นะครับ38 56 59 30 80เลขรอง34นะครับ
เป็นครูเพนสีเลย
87อย่าลืมซื้อลูกอมกูเป็นสี87นะครับ63 93 07นะครับ07นี่มาจากไหนเนี่ยแล้วก็การ
มาจากงวดที่เคยหมุนได้34แล้วมาออก07ไง
อ๋อโอเค
07ล่างแล้ว 606 บนน่ะเราเคยหมุนได้
รู้แล้ว แล้วก็การ 06 09นะครับการ 06 09
เดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายอีกอันนี้คือยังไม่ได้สรุปนะคะ
นะ
เดี๋ยวเราจะสรุปเลขชอบ นะคะ
เพราะฉะนั้นให้แนวทางไปเพื่อซื้อ lottery เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันถ้าเกิดว่าเห็นคลิปของเราไปโผล่อยู่ที่เพจปลอมแล้วก็ไปแปะเลขที่บัญชีอะไรหรือให้ไปเล่นการพนันหรืออะไรพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเพจจริงเขาก็ต้องใส่เลขที่บัญชีเราสิครับถูกไหมครับเขาต้องใส่เลขที่บัญชีน้องเพชรกล้าสิครับ
ใช่ต้องเป็นชื่อบัญชีเพชรกล้าเด็กชนะ
เวลาที่เรา